นี่นี่พี่น้องมาเบิ่งพ่อใหญ่หัวล้านนี่มื้อนี้พ่อเราโทรมาให้ไปเอาปลาพอดีเออปลาถือกด่างถือกตรงว่าซั่นว่าว้ายเราสิล่อลี่ทีเนาะพูนแล้วมึงไปหยังแล่นร้อยยี่สิบพูนแล้วรถเราอ่ะเออถีบอย่างเดียวว่าไปพูนละโอ้ยลงผู้ตัวละดอกนี่ว่าบ่มีเบรกนะครับผมจักรยานรุ่นนี้บ่มีเบรกเออยามเบรกนี่เอาเอาเกือบเบรกเอาเนี่ยเออเบรกหน้าน่ะกลัวพูนละลากล้อพูนละเออพอมาฮอดบ้านพ่อเราเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ปลานี่นะครับผมโอ้ยตัวบักใหญ่เลยพี่น้องคุณเออจักปลาอีหยังเด้อบัดนี้เด้อเนาะได้ปลาตัวบักใหญ่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเราก็สิมาสั่งน้ำหนักเบิ่งว่าปลามันเท่าไหร่ว่าซั่นว่าเออหลังจากที่สั่งน้ำหนักแล้วเดี๋ยวปลาสิโดนปลาอีหยังเนาะบัดนี้เนาะเออเราก็สิมาทำความสะอาดว่าซั่นพอเราโทรมาบอกว่าให้มาเฮ็ดกินให้แน่ว่าซั่นว่าเออยังมีหมู่มาหานะครับผมเอาบัดที่นี้เราก็มาหีดน้ำมันออกนะครับผมเออหีดน้ำออกก่อนนะครับผมบัดนี้เราก็สิมาอันผ้าอ่าผ้าเอาพุงมันออกเด้อพี่น้องเด้อเออผ้าเอาอันเอาเครื่องในมันออกมานะครับผมนี่นะครับผมพอพาเครื่องในเอามาทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ทำความสะอาดตัดขีบมันออกบาดนี่เออตัดขีบตัดหยังออกเรียบร้อยทำความสะอาดจากเรียบร้อยโอ้เพิ่นสิว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นต้มซุปนั่นอันต้มซุปหูฉลามบ่เพิ่นว่าเออคือจังมันสิหูคือหูฉลามอยู่บ่ขีบมันนี่แหมเออเอามาที่นี่เราก็มาเราสิมานึ่งนะครับผมเออเอาเอาแป้งทาอย่างดีแล้วก็เราก็บักพริกโรยลงไปนะครับผมหลังจากเอาพริกโรยลงเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สิเอาไปนึ่งเด้อพี่น้องบัดนี้เออนึ่งปลานะครับผมเอาบัดทีนี้ก็เตรียมวัตถุดิบนะครับผมอ่าก็สิเป็นข้าวพังข้าวโพดนะครับผมแล้วก็จากจากนั้นก็สิเอาใบเอ่อใบข่านะครับผมห้องใบโอ้ใบข่ากับใบอหย่างเนาะคือห้องคือเป็นใบใหญ่ทีเนาะบัดนี้เนาะเอาใส่เครื่องปรุงลงไปเครื่องเทศลงไปส่วนเครื่องในปลานะครับผมแล้วก็สิเป็นหนึ่งไปน้ำกันได้อพี่น้องเอ้ยประตูใหญ่หลายฟ้าวคักฟ้าวเนี่ยว่าจะไปพอเรานี่โทรมาว่าซั่นพอส่วนเราโทรมาบัดนี้ดังไฟลุกบึ้ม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 ขึ้นมาปุ้ยบัดนี้ครับผมเอาเสร็จเรียบร้อยแล้วบาดนี้เออเอาบาดที่นี่นะครับผมพูดละเบิ่งไม่พูดกินนะย่างหลายเลยย่ำย่ำเห็ดนี่นั่งเบิ่งนะครับผมเอออันนี้หมอนี่ก็ว่าสิทดสอบกินว่าอันเครื่องในมันก็จักสิว่าจังได๋เลยว่าเห็นพ่อใหญ่หัวล้านกินเนี่ยเอาบ่กินน้ำดอกถือกินกับบ่แห้งแล้วเพิ่นว่าเออถ้ากินเนี่ยมันดอกเพิ่นว่าเออเครื่องในมันก็บ่ค่อยมั่นใจปานใดเจ้าล้างบ่ค่อยสะอาดเพิ่นว่าเออเอาดมเบิ่งก่อนนะครับผมก่อนสิกินก็ต้องดมเบิ่งก่อนนะครับผมเอาซิมเบิ่งจักหน่อยว่าซั่นโอ้ยบาดนี่เอออันว่ามันว่ามันหากไหลออกว่าซั่นเออ